ด่วนน้ำมันดิ่งแรงราคาต่ำที่สุดในรอบ สาม ปี ดับเบิลยู ที ไอ ร่วงลงต่ำกว่า หกสิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรล และต่ำที่สุดนับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เกิดอะไรขึ้น ฟังกันอย่างแรกครับพ่อใหญ่มีการขึ้นภาษีกับจีนถึง หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ โอ้โห หนักเอาการครับ นักลงทุนหนีกระเจิงเพิ่มแรงกดดันให้ราคาน้ำมันร่วงลง ข้อที่สอง โอเปกเล่นใหญ่ผลิตน้ำมันแบบไม่ตั้งตัว โอ้โห หนักเข้าไปอีก นักวิเคราะห์คาดราคาน้ำมันปรับตัวร่วงลงอาจจะต่ำกว่า ห้าสิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลในอนาคตครับ ซึ่งจีนไม่รอช้าครับ อาจจะมองหาผู้ผลิตน้ำมันรายใหม่ที่จะทำให้ต้นทุนราคาน้ำมันลดลง และโกลแมนแซกออกโรงเตือนครับ ถ้าเกิดราคาน้ำมันไม่ฟื้น อาจจะส่งผลเสียให้กับทางด้านของโลกก็เป็นได้ ดังนั้นจับตาดูว่าราคาน้ำมันจะมีการฟื้นตัวจริงหรือไม่เร็วๆนี้ และถ้าจะมีการฟื้นจากปัจจัยอะไร โดยเฉพาะการที่ร่วงลงต่ำกว่า ห้าสิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรล มันเป็นไปได้หรือไม่ ติดตามอย่างใกล้ชิดครับ กดติดตามไว้เลยครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวเด็ดแบบนี้ แล้วเจอกัน